กัมพูชาเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์เป็นธุรกิจสำคัญแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆที่จะรักษาความเป็นเจ้าของในตลาดนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีการสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนทำให้มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ของกัมพูชาซึ่งเป็นตัวอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการผ่านจุดสูงสุดและต่ำสุดของการผลิตผลิตภัณฑ์ในช่วงนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กัมพูชาเคยมีอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ที่เป็นธุรกิจเฟื่องฟูมากที่สุด ในแขนงนี้มีมูลค่าการส่งออกข้ามทวีปสูงถึง สองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์แต่หลังจากนั้นไม่ถึง สอง ปีก็เกิดการล่มสลายของอุตสาหกรรมนี้เมื่อตัวเลขการส่งออกลดลงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่จุดสี่ ล้านดอลลาร์ นิกเกอิเอเชียได้รายงานว่ากัมพูชาเป็นตัวอย่างของการผ่านจุดสูงสุดและต่ำสุดจากผลกระทบของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนทำให้อุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ของกัมพูชาเผชิญกับความยากลำบากในการรักษาความเป็นเจ้าของในตลาดนี้ ทางเมงฮุดผู้ประกอบการและผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคล ชาวกัมพูชายังไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะเผชิญทางเลือกที่สาหัสทั้งคู่จากการเลือกที่จะยอมรับภาษีนำเข้าอัตรา สามพันสี่ร้อยสามเปอร์เซ็นต์ หรือการปิดกิจการซึ่งทำให้โรงงานของเขาที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มทุนจีนต้องเปลี่ยนแนวทางการผลิตโมดูลพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อลดภาษีนำเข้าโดยเปลี่ยนไปทำแผงโซลาร์เซลล์แบบฟิล์มบางที่มีภาษีนำเข้าเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แทน แผงโซลาร์เซลล์แบบฟิล์มบางนี้ที่ชาวกัมพูชาเรียกว่าแผงโซลาร์เซลล์พิเศษมีคุณสมบัติที่พกพาได้สะดวกกว่าและมีราคาแพงกว่าแผงโซลาร์ปกติทำให้มันเป็นสินค้าที่มีความต้องการมากขึ้นในตลาดนี้แต่ก็ทำให้มีความยากลำบากในการรักษาความเป็นเจ้าของในตลาดนี้ ก่อนหน้านี้เรามีบริษัทอยู่ห้าแห่ง แต่ตอนนี้เหลือแค่สองแห่งเมงฮุดกล่าวกับนิกเกอิเอเชียแต่หากมีการเก็บภาษีนำเข้าสูงขึ้น เราก็ทำไม่ได้อีกต่อไป อุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ของกัมพูชาซึ่งเพิ่งจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นได้รับการลงทุนจากจีนแต่การโจมตีอย่างต่อเนื่องของสหรัฐต่อการผลิตของทุนจีนในประเทศที่สามกำลังผลักดันให้ผู้ผลิตต้องเปลี่ยนทิศทางหรือปิดตัวลงไปทำให้มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ของกัมพูชา ในช่วงที่พีคที่สุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กัมพูชาเคยส่งออกสินค้าในกลุ่มนี้ถึง สองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ซึ่งนับเป็นสินค้าภาคการผลิตที่ไม่ใช่สิ่งทอที่มีการส่งออกมากที่สุดของกัมพูชาแซงหน้าสินค้าในกลุ่มยางรถยนต์และจักรยานแต่การส่งออกรวมไปสหรัฐเพียงแค่ตลาดเดียวยังมีมูลค่าทะลุ เก้าพัน ล้านดอลลาร์ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโรงงานผลิตแผงโซลาร์เซลล์ที่เปิดดำเนินการในกัมพูชาทั้งหมดถึง สิบสอง แห่ง โดยมีการจ้างแรงงานหลายพันคนแต่ข้อมูลล่าสุดจากกรมศุลกากรและสรรพสามิตของกัมพูชาพบว่าตัวเลขเหล่านี้กำลังปรับตัวลดลงมาก โดยกัมพูชาส่งออกแผงโซลาร์เซลล์เพียง สี่จุดสี่ ล้านดอลลาร์ในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้ สหรัฐสอบใหญ่โซลาร์เซลล์อาเซียนทำให้ผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ส่วนใหญ่เริ่มเปิดกิจการในกัมพูชาในช่วงที่สหรัฐ กำลังสอบสวนเกี่ยวกับสินค้า Made in China ซึ่งทำให้มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ของกัมพูชา โรงงานในกัมพูชาที่เพิ่งตั้งพอจะมีเวลาได้หายใจช่วงสั้นๆ เนื่องจากการเก็บภาษีลงโทษของสหรัฐ ซึ่งเริ่มบังคับใช้ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ที่รับไม้ต่อก็ได้สร้างความปั่นป่วนให้กับธุรกิจโดยการเก็บภาษีศุลกากรในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ระหว่าง ห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สามพันสี่ร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ภาษีนำเข้าโซลาร์เซลล์จากกัมพูชาสูงกว่าที่เรียกเก็บจากอีกสามประเทศ ซึ่งทำให้มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ของกัมพูชาโดย มาเลเซีย อยู่ระหว่าง สิบสี่จุดหกสี่ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไทย อยู่ระหว่าง สองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดสี่ ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และเวียดนาม อยู่ระหว่าง หกสิบแปดจุดหนึ่งห้า ถึง ห้าร้อยสี่สิบสองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นิกเกอิเอเชียพบว่าโรงงานบางแห่งในกัมพูชาต้องปิดตัวลงเช่น บริษัทโซล่าลองพีวีเทค ในเมืองสีหนู ซึ่งเพิ่งส่งออกตามคำสั่งซื้อของบิดอเมริกาเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่ได้ปิดกิจการลงในปีนี้ เนื่องจากเจ้านายของบริษัทเป็นชาวจีน ได้เดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว แมทธิวไนลีหุ้นส่วนของบริษัทกฎหมาย และล็อบบี้ยิสต์เอคินกัมในสหรัฐกล่าวว่าขอบเขตของภาษีศุลกากรดูเหมือนจะขยายวงกว้างขึ้นจากเดิมที่เก็บภาษีกับแผงโซลาร์เซลล์ก็ขยายไปสู่ชิ้นส่วนประกอบของโซลาร์เซลล์และแผ่นเวเฟอร์ด้วยทำให้มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ของกัมพูชา รัฐบาลทรัมป์เป็นกรณีศึกษาที่ยอดเยี่ยมในการพยายามหักล้างเศรษฐศาสตร์แบบริคาร์โดเพราะเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ทั้งหมด ที่นี้เราต้องพึ่งพาการนำเข้าบ้าง ไนสลีกล่าว และเชื่อว่าความพยายามนี้จะไม่สำเร็จ ครั้งสุดท้ายที่เราลองทำแบบนี้คือ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ด้วยภาษีสมูทฮอลลี่ และทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่รุนแรงขึ้น เนื่องด้วยกัมพูชาถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุด จึงเคยได้รับการอนุเคราะห์สิทธิ จี เอส พี ในการลดหย่อน หรือยกเว้นภาษีอากรนำเข้าจากสห